Envy, I'll cover you.
เอาละครับผมก่อนที่เราจะไปเล่นเกมกันนะครับเราก็ต้องมาเติมเกมกันก่อนนะครับซึ่งในเกมเนี่ยนะครับผมราคาในเกมตอนนี้มันแพงมากๆเลยนะทุกคนวันนี้นะครับผมพี่มะม่วงขอแนะนำเลยเว็บเติมเกม Index Game Center ครับตอนนี้นะมีโปรคูณสองเท่าด้วยนะถ้าหากว่าเติมกับทาง Index Game Center ก็จะได้รับสองเท่าด้วยนะถ้าเกิดว่าในเกมของคุณลูกค้าเนี่ยขึ้นว่าสองเท่านะทุกคนแบบของผมนะแบบเนี้ยมันจะขึ้นว่าสองเท่าใช่ปะถ้าผมเติมกับ Index อ่ะมันก็จะขึ้นสองเท่าเหมือนกันนะครับและที่สำคัญครับทาง Index Game Center เขามีโปรโมชั่นนะครับผมเติมคูณห้าคูณสิบจะลดลงไปถูกลงไปอีกเนี่ยคูณสิบเนี่ยตกแพ็คละประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะทุกคนก็ถือว่าคุ้มมากๆถ้าหากว่าใครหาร้านเติมเกมอยู่ก็ขอแนะนำ Index Game Center นะครับท่านก็สามารถนำ ยู ไอ ดี นะครับผมมาเติมในช่องกรอกของ Index Game Center ได้เลยนะครับบอกเลยว่าประหยัดปลอดภัยและที่สำคัญจดทะเบียนบริษัทด้วยไม่ต้องกลัวเลยนะว่าจะเข้าช้านะครับผมทาง Index มีแอดมินบริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเนื้อเรื่องกันต่อเลย
Be gone. Back off.